สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดมินจะพามาชมเบี้ยแก้ ที่เป็นรูปล็อกเก็ตนะคะของหลวงพ่อตี๋ ตอนนี้ทางเพจก็จะมีแบ่งปันอยู่สองลูกค่ะ ก็จะมีเป็นฉากสีเขียวนะคะ แล้วก็ฉากสีเหลืองแบบนี้ค่ะ พี่ๆท่านใดที่ ชอบเบี้ยแก้ ยุคเก่าๆนะคะ รุ่นนี้ค่ะ แอดมินแนะนำเลย ลูกเล็กนะคะ ขนาดกำลังบูชาเลี่ยมขึ้นคอได้นะคะ ไม่หนักมาก เพราะว่าลูกค่อนข้างจะลูกจะค่อนข้างเล็กกว่า รุ่นปัจจุบันนะคะ อันนี้ค่ะ จานสวยนะคะ เต็มใบ อันนี้ก็คือถ้าเอาไปเลี่ยมแล้วบูชาก็เหมือนเช่าหนึ่งได้ถึงสองนะคะ ได้ทั้งล็อกเก็ตหลวงพ่อตี๋ แล้วก็ได้ทั้งเบี้ยแก้ไว้คุ้มกายค่ะ พี่ๆที่สนใจ สอบถามได้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ รับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้หายากนะคะ สนใจทักได้เลยค่ะ